ผมจะมาเล่นแบรนด์นิวเวิลด์ ตี้ก็ไม่รอด งั้นก็ โคตรมู ไปล่อตีนดิ ไปล่อตีน ไปล่อตีน ไอ้บูอ้วน โอเค คิดว่าไว เรียกเหลือสองไงวะ เหลือสอง เดี๋ยวมีตัวดัก บักควอดโม่ดัก โอ้ เกือบตาย อย่า โอ้ โอ้ ขอให้รอด แย่งกูเองนะ ฮะ งั้นก็อันนี้ ขอละ ขอยา กูขอยา อ่าฮะ อย่าแก๊ป ไปละ ด่าน 3 ชอบเจอแบบนี้ เออ ทุกคนว่าทวินเตส ชิบหาย อะไรเนี่ย ทำไม ด่านไฟดับ กูเกลียดด่านแบบนี้ ตัวกูยิ่งสว่างน้อยอยู่ คลิปนี้อะ น่าจะนานหน่อย ถ้าตายกูลืมอ่ะ แก๊ป โอเค ไอ้โบเปิดสัญญาณเรียบร้อย ได้เวลา ได้เวลา ฉันยาไหม ตรงนั้นอะ ยาไหม ไม่ใช่ เทป กูโดนเจอ อย่า อย่า กูเกลียดตัวนี้ มันขี้หน้าที่สุด อย่า มึงเจอ ตายแท้ ตายแท้ตอนนี้ อย่า อย่า กูรอ ไม่มีอะไรเล่นแล้ว หาตี้ดีกว่า หาตี้ หาตี้ หมาบวมกูใกล้ได้หมดแล้ว เดี๋ยวแค่นี้ โอเค มองมาทำไมวะ มองหน้าทำไมวะ เฮ้ย โอเค หาตี้แล้ว คุณภาพ ไม่รู้ โอเค กล่องแล้วก็ไม่คอร์ดมือแล้วก็ยืมสิ ป๊อปปี้ เจอรูดี้ เป็นรู้สึกแล้ว สกินยังไม่รู้ โอเค มา จะถึงด่าน 10 ไหม เนี่ย ของป๊อปปี้ ปัญญาอ่อน มา ด่านตัวส้นตีน ด่านกูโดนแย่งเครื่องบ่อยมากที่สุด ที่มาหากู พูดอย่างไม่ขาดคำ อีป๊อปปี้ ว้าว แซ่บแซ่บ มันน่าจะไม่มีตัวหาอะไรรบกวนกูนะ มั้ง ไฟแดงๆ เสียว ซื้อ